การตกแต่งเค้กคุณคิดว่าง่ายไหมคะ การปาดเค้กด้วยครีมต่างๆ คุณคิดว่าง่ายไหมคะ มาแล้วค่ะ คอร์สใหม่ที่เราเปิดตามคำเรียกร้องนะคะ ก็คือคอร์สเค้กของเรานั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ คอร์สเค้กของ Fooded นะคะ ก็ต้องไม่เหมือนที่อื่น สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากคอร์สนี้นะคะ ก็คือการคำนวณเกี่ยวกับ bakingscience ทั้งหลายนะคะ แล้วก็เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์ของเค้กในการทำเค้กชนิดต่างๆนะคะ รวมถึงการคำนวณการจับอากาศของเค้กด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะมีการตกแต่งเป็นเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการผสมครีม และการไล่สีต่างๆนะคะ ให้เกิดรูปแบบสวยงาม คอร์สนี้ใช้เวลาเรียน สอง วันค่ะ พบกันแน่ ๆ ค่ะ Basic Cake ของ Fooded ปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะ